สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับ วันนี้มาดึกอีกตามเคยนะครับ ภารกิจเยอะมากมายนะครับ ช่วงเย็นกว่าจะมาตั้งใจวันนี้ว่าจะมาพรีวิวเนาะแมตช์แข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับฟูแล่มนะครับ คงไม่ทันกินแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมนะแฟนๆก็คงจะเสพข่าวหรือเสพการพรีวิวมาทั้งวันแล้วนะครับ ระหว่างคู่ของเราลิเวอร์พูลกับฟูแล่มหรือข่าวอื่นๆเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะก็ไม่เป็นไรครับ ก็คงต้องพรีวิวแล้วครับเนาะก็คงต้องพรีวิวนะกว่าจะเตรียมข้อมูลข่าวสาร กว่าจะเรียบเรียงว่าจะพูดอะไรดีนะครับ ก็พยายามนะตอนนี้พยายามจะฝึกให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ต้องดูสคริปต์อะไรมาก แต่ก็กำลังฝึกอยู่เนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้วกันนะครับ วันนี้นะทีมเราลิเวอร์พูลนะครับ จะไปเยือนฟูแล่มนะครับ ที่บ้านของฟูแล่มเนาะคราเวนครอสเทสก็ลีกคัพคาราบาวคัพนะครับ แมตช์ที่ 2 รอบรองชนะเลิศนะ แมตช์แรกเราตุนไว้ 2-1 นะ ก็มีทั้งข่าวดีและไม่ดีนะปนๆกันไป ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ โอเค มาลุยกันนะครับวันนี้นะ การจัดตัวผู้เล่นนะ ก็ได้รับข่าวดีนะครับ ผู้เล่นที่รับบาดเจ็บเนาะแอนดี้โรเบอร์สันกลับมาแล้วนะครับ จากการตรวจของทีมแพทย์ จากการตรวจของผู้จัดการทีมนะครับ ดูการซ้อมเนี่ย ความฟิตมีเพียงพอนะครับ จะให้มีชื่อนะครับ น่าจะเป็นตัวสำรองนะในการไปเยือนฟูลแลมแมตช์นี้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะ ว่าจะได้ลงมาสัมผัสเกมหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ ก็เป๊ป ลินเดอร์นะ บอกว่าตอนให้สัมภาษณ์ตอนก่อนแข่งขันแล้วก็โรเบอร์สันเนี่ยกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านการสแกน ผ่านการฟื้นฟูสมรรถภาพเนี่ยเรียบร้อย แต่ตอนนี้ก็ยังขาดตรงแมตช์นะครับ แมตช์ฟิตเนสนั่นแหละ แล้วก็การซ้อมแบบเข้มข้นในระดับที่ทีมมาซ้อมเนาะก่อนจะแข่งนะครับ ก็ต้องดูกันว่าวันนี้นะจะได้ลงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าให้ดีนะก็อย่าเพิ่งเอาแกลงเลยนะ เพราะว่ามันล้างสนามมันตั้ง 3 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพลัดจะผลูจังหวะไม่ดีปุ๊บไปเจ็บอีกนะครับ จะซวยขึ้นมานะครับ ก็ต้องลองดูก่อนนะ เพราะว่าถ้ายังไงซะวันนี้นะก็มีโจโกเมสอยู่แล้วรับบทแบ็กซ้ายนะครับ ส่วนแบ็กขวาก็คอนเนอร์แบดลี่อยู่แล้วนะครับ ส่วนโดมินิกโซบอสไลเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ก็เริ่มฟิตแล้วล่ะ แต่ไม่น่าจะทันแมตช์นี้นะครับคอปแจงนะน่าจะ อาจจะมีสิทธิ์ในแมตช์ที่ FA ครับกับนอริชนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูว่าจะมีรายชื่อไหมนะครับ ก็การจัดตัวเนาะก็ 4-3-3 ระบบ นะระบบ คอเก่งของลิเวอร์พูลเลยนะครับ แต่ว่านายประตูเนี่ยน่าจะเปลี่ยนให้เควินเคลเลเฮอร์นะ เป็นผู้รักษาประตูนะครับ ก็ถ้วยนี้นะแกมักจะได้เล่นนะครับ ก็ ถึงแม้จะเป็นรอบรองแล้วแต่ก็ ให้โอกาสแกเนาะ มันเป็นพื้นที่ของแกในการเล่นถ้วยนี้เนาะส่วนกองหลังนะครับทาง WhoScored คาดนะ มีคอนเนอร์แบดลี่ทางขวาแน่นอนนะครับโกนาเต้กับฟันไดนะครับแล้วก็แบ็กซ้ายโกเมสนะครับส่วนกองกลางเนี่ย แม็กอลิสเตอร์ก็คงจะไปไหนไม่ได้นะครับก็ต้องอยู่เป็นเบอร์ 6 นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ย WhoScored เขาให้มาเป็นโซบอสไลน์แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ อาจจะเป็นฮาวิเอเลียต นะฮะฮาวิเอเลียตและทางซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นกราเฟนแบกนะ มาแทนเคอร์ติสโจนเนี่ยก็ฟิตกลับมาทันนะครับ ก็ไม่แน่เหมือนกันยังไม่แน่เหมือนกันว่าครอปเนี่ยจะใช้โจนเลยหรือเปล่านะครับถ้าระหว่างกราเฟนแบกกับโจนผมก็ว่าโจนน่ะดีกว่านะ เล่นบอลได้แน่นแล้วก็ ตอนนี้เล่นบอลไม่ยากแล้วนะครับจังหวะง่ายๆนะครับแล้วก็เล่นบอลน้อยน้อยจังหวะก็ถือว่า ฟอร์มกำลังดีเลยทีเดียวแต่ก็ถ้ากังวลการบาดเจ็บก็อาจจะต้องใช้กราเฟนแบกเนี่ยแทนไปนะครับ ส่วนทางขวาก็คงเป็นฮาวิเอเลียตนั่นแหละนะช่วงนี้นะยังไงซะถึงแม้จะต้องไปเตะต่อนะครับกับนอริชใน FA ครับแต่ว่าแมตช์นี้ น่าจะให้ความสำคัญกว่าก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าชนะแมตช์นี้ได้ก็เข้าชิงแล้วนะส่วนกองหน้านะครับ3ตัวนะครับตรงกลางน่าจะเป็นโจต้านะฮะทางซ้ายเป็นดาวินนุนเยสนะครับ ทางขวาเนี่ย ถ้า เอาฟอร์มนะที่เห็นจากนัดล่าสุดเนี่ยดีอาร์ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าแกเล่นมาเยอะแล้วก็อาจจะพักแกอาจจะใช้เป็นโคดี้กักโป ลงมาเลยก็ได้นะครับเป็นทางขวานะ ส่วนของฟูแรมเนี่ยก็ ตัวเจ็บก็มีอาดามาตาโอเร่นะ ส่วนที่เหลือก็ไปรับใช้ชาติหมดเลยเนาะคาวินเบสซี่อเล็กอิโวบี้นะบาโลทูเล่นะอันนี้ก็ไปรับใช้ชาติเนาะก็เบเลโน่แน่นอนเฝ้าเสานะครับกองหลังก็มีโรบินสันดิยอฟ โทซินออซินแล้วก็คาสตันเย่นะกองกลางตัวรับ2ตัวนะครับมีลีส ปาลินยานะครับส่วน ตัวรุก3ตัวอยู่หลังกองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็มีเปเรล่านะวิลเลียนทางซ้ายนะแล้วก็ โคโดบารีสนะอยู่ทางขวากองหน้าก็ลาอูคิมิเนสนะครับก็ คงเป็นตัวเดิมๆที่เคยเจอกันแล้วนะครับก็ สถิติคงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับแมตช์ที่แล้วเราก็ชนะมา 2-1 แต่ก็ไม่ง่ายนะ ดู คือฟูแล่มเนี่ยเป็นทีมที่สร้างความลำบากให้เราทุกครั้งที่เจอกันนะครับ ถึงแม้เราฟอร์มจะดีนะครับแต่ก็การชนะฟูแล่มเนี่ยไม่ง่ายเลยถ้าไม่ใช่ลิเวอร์พูลยุค 2.0 ตอนนี้นะ ที่แบบ comeback ได้บ่อยๆเนี่ยก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะกินฟูลแลมเขาลงไหมนะครับก็ สถิติต่างๆก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับวันนี้ก็เหมือนแมตช์ชิงนะฮะก็ต้องเข้าไปให้ได้นะครับเพราะว่าเชลซียืนรอเราอยู่แล้วนะ เมื่อวานเชลซีชนะโบโรไป6-1เพราะฉะนั้นก็ ไปตามนั้นแล้วกันนะหงแดงนะครับก็ รูปเกมที่น่าจะเป็นก็คง หงแดงนั่นแหละเป็นการ control บอลนะครับควบคุมเกมแล้วก็ ค่อยๆบุกเข้าใส่แต่ผมว่าแมตช์นี้เจอเก้นคล็อปอาจจะให้ เล่นด้วยความระมัดระวัง แต่ว่าไม่ใช่ว่าเล่นให้ช้าเล่นให้อืดนะครับหรือเน้นการป้องกันแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเน้นความชัวร์หน่อยในการส่งบอลผ่านบอลนะครับแล้วก็ การแกะเพสต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้จังหวะ ในการทำเร็วถ้าคู่ต่อสู้เสียบอล นะครับตรงกลางเนี่ย ก็รีบตัดเร็วและจู่โจมเร็วนะให้ได้ประตูนะครับส่วนที่เราต้องระวังก็เหมือนเดิมนะครับไอตัวเร็วๆของฟูลแลมเนาะโคโดวารีดนะครับ พวกนี้แหละนะครับเปเรล่าเนี่ยครับเป็นตัวจ่ายบอลที่มีทักษะแล้วก็มุมมองที่ดีเหมือนกันนะในการจ่ายบอลนะครับก็ ผลที่เขาคาดสกอร์นะครับ ขอดูก่อนนะ เขาให้มายังไงเนาะ WhoScored คาดการณ์นะครับก็ ลิเวอร์พูลชนะ2-1นะครับก็ นี่ก็เป็นพรีวิวสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลด้านอื่นบ้างดีกว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะเกี่ยวกับเกม ทีนี้มาดูข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ โคดี้กักโปนะครับโคดี้กักโปเนี่ยสร้างสถิติใหม่นะจะเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่นะครับ เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์นะที่ยิงลีกคัพ5นัดติดต่อกันได้นะครับโอ้นี่ถ้าวันนี้ยิงได้อีกนะครับก็จะเป็นจารึกเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เลยนะครับตอนนี้ก็ลุ้นนะครับโคดี้กัปโปว่าวันนี้จะมีชื่อในการลงเล่นไหมแต่เชื่อว่าถ้าไม่เป็นตัวจริงก็มีสิทธิ์จะเปลี่ยนตัวมาในการเป็นตัวสำรองอยู่แล้วล่ะนะครับผู้เล่นอย่างกักโปเนี่ยครับก็สามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้นะ ลิเวอร์พูลนะครับเก็บ clean sheet ได้ถึง4แมตช์นะในเกมเยือน นะครับในทุกรายการตั้งแต่ เปิด ตั้งแต่เดือนมีนา 2022 นู่นนะครับแสดงว่าเราไปเยือนทีมไหนเนี่ยนะครับ หลายเกมเหมือนกันแต่เก็บได้ clean sheet ถึง4แมตช์นะครับแล้วก็ รอบรองลีกครับครั้งเนี้ย เป็นครั้งที่19ของลิเวอร์พูลและเนี่ยที่เข้ามาเล่นนะครับใน19ครั้งนะครับในที่เขาบันทึกมาเนี่ย เรานะครับได้ชนะแล้วก็ผ่านเข้าไปรอบชิงถึง13ครั้งนะครับโอ้อันนี้เป็นสถิติที่น่าชื่นใจนะครับก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่14นะครับเข้าไปชิงอีกครั้งหนึ่งเนาะ นะครับทีนี้ก็มีอื่นๆอีกนะครับก็ การแข่งครั้งนี้นะครับ จะไม่มีกฎประตูทีมเยือนนะ ก็คือไม่เอามาคิดเนาะว่าไปยิงบ้านเขาได้ ถ้ามาเสมอที่บ้านตัวเองเนี่ย ตัวเองจะได้ชนะ เพราะว่าเคยไปยิงไปเยือนแล้วยิงเขาได้นะครับ ก็นับแค่ผลประตูที่ได้เสียนะครับ เพราะถ้าฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ย สมมุตินะ ถ้าเสมอกันเราก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ เพราะแมตช์แรกเรา ชนะมานะครับ แต่ถ้าเราแพ้ 1ลูกนะครับ สกอร์รวมก็จะเสมอ 2-2 นะครับ ในการตัดสินที่จะหาผู้ชนะเขาจะยิงจุดโทษทันทีเลยนะครับ หลังจาก 90 นาทีไม่มีผู้ไม่สามารถตัดสินการแพ้ชนะหรือเข้ารอบได้เนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ซ้อม ยิงลูกโทษกันมาไหมนะลิเวอร์พูลนะโอเค แต่ก็มีประสบการณ์เนาะในการชนะการยิงลูกโทษที่ชิงแชมป์มาแล้วนะก็หวังว่าจะไม่ต้องไปถึงตรงนั้นนะครับ ก็ ถ้าเล่นได้ตามมาตรฐาน ผมว่าก็น่าจะเอาฟูแล่มอยู่เนาะ นะครับ แล้วก็ ฟูแล่มเนี่ยนะครับ ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับ จาก 10 เกมเหย้านะครับ ที่เล่นในบ้านตัวเองเนี่ย ชนะถึง 6 นัดนะ ผมนึกว่าฟูลแลมนี่ไม่ธรรมดานะครับ มักจะสร้างความลำบากให้ทีมเราตลอดนะครับ ก็วันนี้ ถ้าเล่นตามแผนได้และผมยังเชื่อใจอยู่อย่างถึงแม้จะเล่นดีไม่ดีครึ่งแรกเนี่ยคล็อปมักจะแก้เกมได้นะครับ ในครึ่งหลังก็หวังว่าไม่ต้องไปแก้เกมฉุกละหุกแล้วกันนะครับ ขอให้ มีมาตรฐานและก็การเล่นเหมือนนัดที่ผ่านมานี่ผมว่าก็โอเคแล้ว นะครับ ฟูลแลมนะครับ ถ้าสมมุติชนะเราได้แล้วก็เข้าไปชิงเนี่ยจะเป็นครั้งแรกในรอบ 12 ปีเลยนะ ที่เข้าชิงถ้วยนี้นะครับ ก็ หงแดงนะชนะ 5 นัดทุกรายการตั้งแต่เริ่มปี 2024 มาเลยนะครับ ยังไม่สะดุดกับการเสมอหรือแพ้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้แหละก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยมาเล่าให้ฟัง มีข่าวที่แม่สะกิดใจนิดนึงนะ ให้เราเป็นกังวล กรรมการครับ กรรมการที่ตัดสินแมตช์นี้คือไซมอนฮูเปอร์นะ ถ้าพวกเราจำได้ก็คือ เกมที่เขาตัดสินสเปอร์นะ แล้วก็ตัดสินไม่ให้ดีอาร์ตลูกยิงของดีอาร์ตเป็นประตูนั่นแหละนะครับ แมตช์นั้นนะ ขนาดมี VAR ช่วยนะ ยังผิดพลาดเลยอ่ะ แล้วแมตช์นี้นะครับไซมอนฮูเปอร์มาตัดสินเราอีกแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่มี VAR ช่วยนะครับสำหรับในการแข่งขันรอบรองแมตช์นี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้ง 4 ทีมที่แข่งขันมี โบโรเนาะที่ไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีก แล้วก็ที่สนามเนี่ยไม่ได้ติดตั้ง VAR นะครับ เพราะว่า เป็นทีมในแชมเปี้ยนชิพเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ให้ใช้ VAR ในรอบรองเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยตัวเองแล้วครับจะหวังพึ่ง VAR มาช่วยก็คงจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นให้เนียนเล่นให้ดีนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะสำหรับวันนี้นะมาพูด ก่อนที่เราจะไปชมเกมกันวันนี้ก็เหมือนเดิมครับดึก ตี 3นะครับก็ เหมือนเดิมนะผมมนุษย์เงินเดือนก็คงจะไม่ได้ดูหรอก <laughs> พรุ่งนี้มันลุ้นผลละกันนะครับ และสุดท้ายนะครับต้องกล่าวถึงสักหน่อยนะครับทีมชาติไทย นะครับในการแข่งขันเอเชียนคัพนะครับปี 2024 นี้นะครับก็ ตอนนี้นะครับ เพิ่งจบไปหมาดๆนะครับสำหรับการแข่งขันของกลุ่ม D นะครับ ญี่ปุ่น นะครับชนะอินโดนีเซียนะครับคู่นี้อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าการที่ไทยเนี่ยจะไม่ได้เข้ารอบเนี่ยก็มี 6 ข้อด้วยกันนะก็คือลุ้น ทีมลำดับ 3 ที่เขาจะแข่งกันเนี่ยนะครับให้เขามีคะแนนน้อยกว่าเราทีนี้ดูจากทุกกลุ่มที่แข่งมาเนี่ยคือตอนนี้จบไป 4 กลุ่มเลยนะไอ้3กลุ่มก่อนที่เขาจะแข่งเนี่ยหรือ กลุ่มที่เขาจะแข่งถัดไปเนี่ยเราก็ดูแล้วนะครับว่า ทีมที่เขาจะเล่นชิงอันดับ3เนี่ยค่อนข้างจะพลิกยากนะไอ้ทีมที่เป็นตัวเต็งๆจะได้ลำดับ3ก็ได้ตามนั้นนะครับมีกลุ่มนี้แหละครับที่เราลุ้นได้เพราะว่าญี่ปุ่นนะวัดกับอินโดนีเซียแมตช์สุดท้ายของกลุ่มเนี่ยทั้งคู่มี3คะแนนเท่ากันนะครับถ้าเสมอเนี่ยเขาจะมี4แต้มนะครับ อันนี้จะลำบากเลยนะครับ4แต้มเท่ากับไทยเนี่ย แล้วมันจะต้องมาวัดกันลูกได้เสียเนี่ย ยังไม่แน่เพราะเรายังไม่รู้ผลว่าเราจะเตะกับซาอุแล้วเราจะโดนยิงเท่าไหร่หรือเราจะได้ผลเสมอนะครับก็ จบไปแล้วญี่ปุ่นชนะ อินโดไป 3-1 นะก็โอเคนะครับคู่นี้ก็ไม่ได้เชียร์ใครออกหน้าออกตานะครับเพียงแต่ผมก็เคยพูดไว้แล้วว่าถ้ามีผลแพ้ชนะเราก็เข้ารอบ ญี่ปุ่นเนี่ยผมก็ชอบนะครับเป็นทีมในเอเชียที่ไปสู่ระดับโลกส่วนอินโดนีเซียก็เป็นเพื่อนบ้านเราในอาเซียนนะ วันนี้ดูเกมอยู่ก็โอเคนะอินโดก็สู้ได้ดีนะครับแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นเนาะ มันก็เลยไม่สามารถเบียด สู้กับญี่ปุ่นเขาได้นะครับก็เห็นทุ่มเทเต็มที่แล้วล่ะนะก็งัดมาหมดเนี่ยทั้งลูกหนักลูกตุกติกนะครับถ้าเล่นกับคนไทยนี่คงจะมีเรื่องไปแล้วนะแต่กับญี่ปุ่นเขาก็โอเคเล่นตามเกมนะครับก็พยายามงัด สิ่งที่ตัวเองมีนะเพื่อชัยชนะแต่ก็ไม่ไหวนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมดูญี่ปุ่นแล้วก็ ดูทีมที่มันแข่งเอเชียนคัพชุดนี้มันดูยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ การต่อบอลมันยังดูตะกุกตะกักนะครับถึงแม้ว่าประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยจะดีกว่าคู่แข่งทั้งหมดนะครับแต่ มันมี จุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อบอลไม่ก็แรงไปบ้างนะครับในการทำชิ่งให้เพื่อน หลุดเป็นริมเส้นพาสเข้ามาก็บางครั้งก็เลยจุดตกที่เพื่อนจะทำประตูได้นะครับ หรือบางครั้งก็ไม่เข้าใจกันระหว่างผู้เล่นไม่สื่อสารกันนะครับก็รู้สึกว่าคงเป็นทีมชุดใหม่นะครับที่เข้ามาปั้นเนาะก็ โดยศักยภาพโดยรวมเนี่ยเขามีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อยู่แล้วนะครับแต่ดูแล้วมันยังไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่นะสำหรับญี่ปุ่นชุดนี้นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะเพราะฉะนั้นไทยเนี่ย การันตีเข้ารอบนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นที่2หรือที่3ที่ดีที่สุดเนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นผลการแข่งขันกันเพราะว่า มี6กลุ่มเนาะไอ้ลำดับที่3เนี่ยที่มันได้คะแนนน้อยกว่าทีมเราเนี่ยก็มีกลุ่ม A แล้วก็จีนมี2แต้มนะครับแล้วก็มีกลุ่ม D นี่แหละอินโดนีเซียมีแค่3แต้มนะครับเพราะฉะนั้น เราก็อยู่ใน4ทีมของอีก4กลุ่มเนี่ยที่เป็นลำดับถ้าเกิดสมมุติเราแพ้ซาอุเนาะก็จะได้แล้วโอมานเขาชนะนะครับเขาก็จะได้4แต้มแล้วก็วัดผลลูกได้เสียสมมุติตกว่ามาเป็นที่3จริงๆก็ยังเข้ารอบนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็หวังว่าน่าจะเล่นสบายใจขึ้นเนาะกับซาอุ นะครับไม่มีความกดดันเรื่องเข้ารอบละครับส่วนจะไปเจอใครก็ ไม่ต้องคิดมากแล้วครับเจอใครก็ได้นะครับนาทีนี้นะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้คุณเอาหัวใจคนไทยไปทั้งหมดแล้วนะช้างศึก ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็ไปติดตามกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่า ลิเวอร์พูลของเราจะเป็นยังไงนะจะได้เข้าชิงอีกไหมนะครับก็ วันนี้ไปก่อนแล้วครับก็ อยากจะบอกว่า ยังหนาวอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ขอให้อากาศหนาวนี้อยู่ไปนานๆนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปก่อนแล้วสวัสดี